โอ้มือเนื้อ
โอ้ยรองเท้าพี่ยังไม่ลื่นนะ
สีตะไคร้
อ่ะ ฟลุ๊ค News ครับ
พรุ่งนี้ครับวันนี้รายงานสดจาก เขาเรียกไหนอะหน้าตลาดข้าวสวยนะครับวันนี้
ตรงนี้ นะ
น้ำเคียงเข้าครับเคียงเข้า
เพียงเข้า
<laughs> น้ำเคียงเข้านะครับวันนี้เรามี
ภารกิจ
ภารกิจนะครับเร่งด่วนนะไปรับยาไปส่งผู้ป่วยนะครับที่โรงแรมอิงนาครับอิงนาอิงเลย
อีกนาถูกแล้ว
อิงนานะครับไป ภารกิจส่งยาเร่งด่วนเลยนะครับก็ตอนนี้ก็ลุยไปเอายาอยู่นะครับ คอยดูต่อไปครับ
นี่ครับเคียงเข่าของแท้
นี่เคียงเข่านะครับเคียงเข่านะ
นี่น้ำเคียงเข่าของแท้ครับ
เคียงเข่า ตีฟุตบาทด้วย
<laughs> เดินต้องระวังอย่างเดียวครับเตะฟุตบาท อยู่ใส่หรอฟุตบาทอ่ะอ๋อนี่เด้ นี่ฮะ ปึ๊บ เปียกแล้วครับ เลยหัวเข่า บอกอันนี้พอดีเข่าอ๋อกูขาสั้น
ลืมหอม
<laughs> นี่อยู่หน้าตลาดข้าวสวยนะครับ โอ้โห
ตอนนี้ถึงหน้าปากซอยแล้วนะครับซอยเฉลียงครับตอนนี้ถึงหน้าปากซอยแล้วเหลืออีก ไม่ไกลไม่ไกลเกินเอื้อมครับเดี๋ยวไปต่อ200
200 เมตร
เมตรครับ ไปต่อครับ น้ำไม่เคียงเข่าแล้วนะครับเคียงขาตุ้ยแล้วครับ
อะไรคือขาต้วย
เคียงขาตุ้ยแล้วนะ
ลุยนะครับลุยนี่ครับ
ดูอย่างเดียว
ซอยข้างใน
เดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวถ่ายใต้น้ำครับ
ถ่ายให้เห็นอะไร
ดำน้ำรายงานข่าว
กูถ่ายให้ได้นะถ้ามึงยอมดำอ่ะ ฟลุ๊ค News รายงาน
รายงานตอนนี้ ถึงบ้านน้าแล้วนะครับบ้านนากอบวันนี้ก็ น้ำก็ท่วมละเลงมากครับน้ำไหลเรื่อยๆไหลสวนมาก็ เตรียมรับภารกิจเลย <laughs> เตรียมลุยต่อไปครับ <laughs> นั่งพักสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ
นะครับ
นี่ครับภารกิจของเรา
อันนี้เป็นยานะครับของคุณตาของคุณปู่
อย่าของใช้ส่วนตัว
อันนี้ส่วนตัวนิดหน่อยครับกับยาความดัน แบกครับวันนี้
เราเอาใส่เนี่ยแต่มันตัดออกตรงนี้เลยก็ได้นะ
ก็ออกซอยลงน้ำปลาไง
ตัด ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะ
ห้าแยก ข้างหลังคือห้าแยกนนทไทย
ไปยัง นะครับก็
มันขึ้นยัง
คือแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึง
ด้านหลังเป็น
ด้านหลังเป็นห้าแยกนนไฮแล้วครับเป็นจุดที่ท่วมน่าจะ หนักเหมือนกันนะครับถ้าไปตรงนู้นก็จะเป็นวงเวียนเจ้าพ่อ ก็น้ำก็เริ่มไหลเป็นไหลเข้ามาในเมืองมาจากน่าจะโซนหนองตะดับนะครับไหลเข้ามานี้น่าจะเข้าเมืองแล้วก็ไหลออกไปนู่นก็ ติดตามภารกิจต่อไปน้ำไหลก็ต้องเดินต่อไปในเมื่อไม่มีเรือ
เดินทวนน้ำสนุกละงานนี้ จะพายเรือกันยังไงเนี่ย
ไป
ฟลุ๊ค News รายงาน นี่คือระดับน้ำ
รายงานนะครับ วันนี้ตรงนี้น้ำแรงมากเลยนะครับ ผมแย่ผมแย่ตอนนี้ผมแย่น้ำแรงนะผมแย่ ผมแย่ไม่ไหว
ก็ต้องเดินสวนน้ำอีก
ผมแย่ ตายครับน้ำแรงมากเลยครับ ฟลุ๊ค News รายงานสด
ว้าว
เดินมาตั้งนานมาได้แค่นี้ครับ ฟลุ๊ค News รายงาน ตอนนี้ก็ได้รถ ของทางผู้ใหญ่นะครับ
รถ สไลด์รถสไลด์
รถสไลด์นะครับ ได้ไปเขาจะไปอีนาด้วยนะครับ
ของ บริษัทอะไรเนี่ย เสภูมิซับ
ซับ อะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรวะไม่รู้
อะไรไม่รู้เดี๋ยวอ่านข้างหน้าเดี๋ยว
อ๋อซับทวียนต์เสภูมิ
อ๋อซับทวียนต์นะครับชัยภูมินะครับได้
ซับทวียนต์
ไหลขึ้นมาไปพอดีจะไปทางเดียวกันพอดีครับว่า คงจะต้องขึ้นรถไปนะครับ ไม่ไหวแล้ว
เดินไม่ไหวแล้ว
มันหนูไม่ไหวแล้ว ผมแย่ผมแย่แล้วผมแย่ผมแย่เหมือนกันนะแต่ผมแย่ครับ เดินมา
ก้าวขึ้นมาเลยครับช่วยดึงไหม
วิขึ้นมาได้อ่ะเหยียบรอดได้ปะ
เอางี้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 เหยียบไม่เหยียบตรงนั้นแหละครับเอาอีกมือหนึ่งมาช่วยดึงจับมือนี้จับมือนี้ โอเค โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
ครับ ฮัลโหลเอทูบายนะรถ เอ๊รถเทพปะเนี่ยรถเทพปะเนี่ย คันนี้ดิ
อะไรครับรายงานอะไรดีเหรอ
สถานการณ์น้ำ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำอยู่ที่โรบินสันกันแล้วนะครับ
รถเปิดรถเป็นวิ่งได้ฝั่งเดียว
น้ำ ค่อนข้างแรงเลยนะครับค่อนข้างแรงแล้วก็น้ำเยอะด้วย แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่ก็ถือพอโอเคพอขี่ได้พอรถใหญ่ไปได้รถสูงไปได้
วิ่งได้ฝั่งเดียว
ใช่ครับวิ่งในเลนเดียว ตอนนี้เราก็ถึง คาเฟ่นานาคาเฟ่นะครับ ติดกับโรงแรม อิงเอย
อิงนา
อิงนาครับ พูดผิดนะครับ ก็ส่งของแล้วเราน่าจะพักสักแป๊บแล้วก็เตรียมกลับ
โบกรถกลับเหมือนเดิม
โบกรถกลับเหมือนเดิมครับ ภารกิจนี้ครับ
ส่งยาเรียบร้อย
ก็ตอนนี้ส่งยา <laughs> ส่ง ข้าวของกับยานะครับไปส่งเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็น่าภารกิจต่อไปก็น่าจะกลับเข้าเมืองนะครับ เพื่อไม่ได้ไปช่วยครับ ไปหาอะไรกินครับ
ด้วยการโบก
ไปโดยการโบกครับอย่าโบกสะบัดแขนโบกโบกโบก
มีอะไรกินไม่รู้เนี่ยกลับไปเนี่ย จะไม่ได้กลับไป
ตามครับ
กินข้าวที่บ้านมันเลย
<laughs>
ฟลุ๊ค News รายงาน
ก็ตอนนี้เราอาศัยรถตำรวจน้ำนะครับ มาถึงสี่แยก สี่แยกบายพาสปะ น่าจะบายพาสนะครับ ก็เพื่อมาลงตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าทางตำรวจเขาจะไปไหนต่อกันนะครับ เราก็จะลงตรงนี้แล้วก็จะเดินไปกันต่อนะครับ ครับ พอแล้วครับ
สู่เขาเด้ออีพ่อ <laughs> โอ้ย CB 125สบาย
โอ้แม่ง
โอ้โห ตำรวจ
เปิดแอร์หนาวอ่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ให้รถไปก่อนให้รถไปก่อน โอ้ย
เฮีย
น้ำมันเปิดมาจากตรงนี้ไง โอ้ คือยกขาสูงไม่ได้อ่ะมันเนี่ยมันเป็นคลื่นไง
นี่เจ็ตสกีเนาะ
เราต้องเดินไปข้างหน้าตรงนี้ฟุก เดินไปข้างหน้าคลื่นนี้ อ้าวเกือบ แม่งเกือบขาด อะไรนะครับ กระสอบ อยู่บขสก็มีครับบขสใหม่
ลงมาขอใหม่
มีครับเนี่ยคิดวิ่งเลนขวาไปเลยครับครับผม
ตอนนี้ฟลุ๊ค News รายงานวันนี้นะครับฟลุ๊ค News ก็มาเข้าเมืองอีกนะครับ
เดินทางกลับเข้าไปสู่ใจกลางน้ำ
เดินทางกลับเข้าเมืองไปสู่
ใจกลางน้ำ
ใจกลางน้ำนะครับ เมื่อขามาแล้วก็เดินมาแล้วตอนนี้เราจะเดินเข้าไปในน้ำนะครับ ก็มันก็จะเริ่ม ลึกลึกลึกขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆน้ำก็จะแรง
สูงขึ้น
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำจะมาทิศทางไหนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ เราไปเรื่อยๆเดินเข้าไปนะครับ น้ำไปเยอะ น้ำมีน่าจะ ลดบ้างแต่อาจจะลดไม่เยอะนะครับ แต่ทุกหน่วยงานก็กำลังช่วยกัน อยู่นะครับ ครับ
ว้าว ทางไหนครับทางไหนข้างหลังไหมขึ้นข้างหลังไหม
ข้างหลังเหรอฮะ อุ้ยน้ำไหลเชี่ยว
ครับ
จับไปนี่หน่อยนะ ว้าโอ้โห ต้านไม่ไหว
ครับเชี่ยว เชี่ยวครับ
เชี่ยวมากเลย
เอา
ต้องให้เพิ่นจับครับ
เอาเหยียบแล้ว
ระวังมือนะ
ไม่ระวังระวัง
มือเนี่ยเป็นเล็ก
โอ้ย มาได้ไป โอ้ยบ้านเลอะหมดเลยไอ้บ้าน
โอเคครับไป
โอ้ย ติดตามครับติดตาม กดติดตามยังท่านแน่อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับช่องนี้ด้วยนะครับ
ช่องอะไร
ช่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวลงช่องไหนอ่ะ ลงช่องผมก็ได้โอลิวันนะครับ
รู้
อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ครับ
รู้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูลงช่องกูก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอกันที่ WE ARE MTB ก่อนนะครับอันนั้นก็ค่อยก๊อปไปเอา <laughs> Mission Complete กลับบ้านครับโบกรถเหมือนเดิม <coughs> หิวแล้วครับตอนนี้ไปดีกว่า แล้วเจอกัน